หก ตุลาบางคนลืมไปแล้ว หรือว่าเหตุการณ์พฤษภาบางช่วงคนก็ชักลืมลืมเลือนๆไป
ถ้าอาจารย์เจิมศักดิ์เกิดหลัง ปีหนึ่งหกมาเป็นเวลานานเนี่ย
ครับ
อาจารย์จะพบเงื่อนไขจำนวนมากเลยในสังคมนะฮะที่พยายามทำให้อาจารย์ไม่จำเรื่องเกี่ยวกับกรณี สิบสี่ ตุลาก็ตาม หก ตุลาก็ตาม เช่นเป็นต้นว่ามีเจตนาในการที่จะไม่นำเอาเรื่อง สิบสี่ ตุลาและ หก ตุลาเนี่ยใส่เข้าไปในแบบเรียนประวัติศาสตร์ โง่หรือฉลาดยังไม่พูดถึงนะครับ แต่ว่าเขาตั้งใจที่จะทำอย่างนั้น ความชั่วหลายอย่างด้วยกันเนี่ยที่ที่สังคมไทยเราเคยเผชิญมาก่อนเนี่ยนะเป็นสิ่งที่สังคมเนี่ยยังไม่มีพลังความสามารถจะไปควบคุมมันได้ ความชั่วประเภทนั้นจะมีคนทำแล้วทำอีกอยู่ตลอดเวลา ถ้ามันได้กำไร
อืม
มีเรื่องในอดีตในประวัติศาสตร์อเมริกันจำนวนมากเลยที่ลืมมา สองร้อย ปี แต่บัดนี้เนี่ยมันมีปัญหาเรื่องคนดำแล้วคนดำหรือคนขาวที่เห็นใจคนดำก็แล้วแต่ไปฟื้นเอาอดีตเหล่านั้นกลับคืนมาใหม่
ครับ
สิบสี่ ตุลาเนี่ยอาจจะมีความหมายใหม่อีกก็ได้ หก ตุลาอาจจะมีความหมายใหม่อีกก็ได้ แต่ว่ายังไม่ใช่ตอนนี้